สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วกะมาหากันเบาพี่น้อง แล้วก็มาพ้อต้นมะกรูดพี่น้อง ต้นมะกรูดลดราคาเด้พี่น้อง เห็นบ่ ต้นใหญ่ๆ สิบเก้าไอโลเก้าสิบพี่น้อง นี่หากันเบา ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างมีทุกอย่าง มี มีทุกอย่างพี่น้อง มีฮอดต้นดอกไม้ เขาเอามาไว้ข้างนอก ยายติ๋วก็ได้เอาต้นมะกรูดใส่รถไปแล้ว งามๆพี่น้อง ถูกพร้อม ยายติ๋วก็สิเข้าไปเบิ่งข้างในพร้อมพี่น้อง เพราะว่าข้างในก็มี อันนี้คือเขาเอาออกมาตั้งไว้ข้างนอกลดราคา ถูกพร้อมเด้พี่น้อง สิบเก้าไอโลเก้าสิบนี่ บ่แม่นเก้าสิบดอก เก้าเก้า ขอโทษพี่น้อง ส่ำต้นหนึ่งก็ยี่สิบออยโลก็ประมาณเท่าใดล่ะพี่น้อง บ่ถึง บ่ถึงพันดอกพี่น้อง ถูก บัดนี้ยายติ๋วก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างใน อยู่ข้างใต้ต้นกล้วยก็มีเด้พี่น้อง มีต้นมะกรูดพร้อม มีต้นมะนาว มีต้นมะกรูด มีต้นมะส้มเขียวหวานนี่ล่ะพี่น้อง มีหลายอย่างเขาจัดไว้ข้างในพี่น้อง นี่ก็พามาเบิ่งกล้วยลายพี่น้อง กล้วยลายเยอรมัน ก็บ่มีค่าดอก บ่มีราคาคือกล้วยลายเมืองไทยพี่น้อง นี่ลายธรรมชาติของกล้วยเขาเอามาขายในเยอรมันพี่น้อง ต้นหนึ่งก็หกออยโลเก้าเก้าก็ร้อยกว่าบาทพี่น้อง ใบหน้าน่ะมูซาพะนะพี่น้อง นี่ล่ะต้นละหกออยโลเก้าเก้าพี่น้อง บ่รู้ว่าปลูกมันได้กินหมากบ่กล้วยอันนี้ คือเขาปลูกโชว์ก็บ่จัก งามปลูกไว้ก็ไปถ้าเบิ่งก็งามคือกันพี่น้อง ถึงมันบ่มีราคา ยายติ๋วก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะ ก็คือต้นกล้วยเยอรมัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วนะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีค่ะ